มัวทำอะไรกันอยู่ เพื่อนนายอยู่ตรงนู้น ฉันพามาส่งละ ตามไปสิ
ถ้าอย่างนั้น หมดหน้าที่ของนายแล้ว ขอบใจมากนะ
นายราคาจ้าง
เท่านี้พอไหม
ไม่พอ
น่ะ โอ้ ผู้กอง มาดูตรงนี้ดิ มีรอยเท้าผู้หญิงด้วยครับ
อย่าขยับนะไม่งั้นฉันยิง
พวกนายสองคนเป็นใคร
ไม่ได้ยินที่ถามแล้วไง
พี่ว่าพวกมันสองคนต้องเป็นลูกน้องของไอ้คำปองแน่ๆไอ้พวกหัวขโมย
คำปองไหนวะเนี่ย พวกฉันไม่รู้จัก แล้วอีกอย่างนะ พวกฉันไม่ใช่ขโมย
โกหก อย่าไปเชื่อมันนะม่านทอง
ชื่อม่านทองเหรอ ชื่อน่ารักดีนะ
เมื่อกี้เนี่ยว่าไงนะ
อย่าไปฟังมันนะม่านทองรีบยิงหัวซะ
ได้เลยพี่บัวชุม
เฮ้ย
เสียงปืน มันดังมาจากทางนู้นพี่เชวา ไป
เสียงคุ้นๆ หรือว่าไอ้สองคนนั้นจะถูกยิง
เฮ้ย หายไปไหนอะ
คุณ
นี่ปล่อยนะอีบ้าปล่อย บอกให้ปล่อยไงปล่อย
เป็นไงคนเก่ง นึกว่าจะแน่ พี่บอกให้ผมปล่อยเองนะ
ผมหายใจไม่ออก คุณคุยกันก่อน
BUGABOOINTER